สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง k.k Diy ด้วยนะครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับผมก็เป็นวันหยุดนะครับผมก็หาอะไรมาทำนั่นเองนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็นั่งอยู่ในบ้านเฉยๆนะครับผมไม่ได้ทำอะไรวันนี้ก็จะมาหาทำนะครับอะไรที่ผมทำได้ผมก็จะทำนะครับ ผมจะเล่นกลให้ดูก่อนนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้เป็น5ดอกจิกนะครับมันก็จะ กลับหัวอย่างนี้นะครับท่านผู้ชม What อะไรอะครับ นี่ มันเป็นเหรียญ10 บาทนะครับท่านผู้ชมดู มันเป็นเหรียญ10 บาทเนาะ ดูมันมีขนาดใหญ่พอดีมากเหมาะสำหรับเล่นมายากลมากเลยนะครับท่านผู้ชม นะครับท่านผู้ชม ผมมีนี่ กุญแจ ซึ่งแน่นอนผมจะลองเทสดู มันก็มีกุญแจมาผมก็จะลองเสียบ เฮ้ยมันหลุดเนาะเพราะว่านี่คือลูกกุญแจของมันนั่นเอง สมมติว่าท่านผู้ชมนะครับ กลับจากทำงานนะครับหรือว่าไปโรงเรียนกลับบ้านมาแม่ไม่อยู่ล็อกประตูไว้แล้วเป็นแม่กุญแจแบบนี้ เข้าบ้านไม่ได้แม่จะกลับมาก็ประมาณดึก 3 4 5 ทุ่มหรือตี 2ตี 3อย่างเงี้ยไม่กลับมาสักทีเราต้องอยู่หน้าบ้าน ทำยังไงถึงจะเข้าบ้านได้ นี่ อันนี้เป็น แม่กุญแจที่ซื้อได้ตามตลาดนัดนั่นเองผมจะบอกว่ายี่ห้อเนี้ยใครๆก็สะเดาะได้นะครับอันนี้ ไม่ได้แนะนำให้เป็นโจรนะครับท่านผู้ชม ลักทรัพย์เป็นสิ่งไม่ดีนะครับท่านผู้ชมติดคุกนะครับติดคุกหัวโตเลยนะครับท่านผู้ชม โดนปรับด้วยนะครับโดนตราหน้าว่าเอ้ย ไอ้โจรเรียบร้อยเลย ก็นี่นะครับผมแม่กุญแจแบบนี้นะครับประตูโดนล็อกอยู่คลิปหนีบกระดาษนะครับให้เลือกใช้เป็นที่มันแข็งๆนิดหนึ่งนะครับท่านผู้ชมคลี่มันออกมาให้ตายเถอะ คลี่มันออกมาเลยนี่คลี่มันให้ตรงแบบนี้นะครับ แต่มันตรงๆแบบนี้นะครับเห็นรูนี้ไหม นี่มันยังตรงอยู่แล้วก็เอาเสียบเข้าไปตรงรูเนี้ย ตรงรูเนี้ยนิดหน่อยอย่าเข้าไปลึกมากนะครับเสียบเข้าไปนิดหน่อยแล้วก็ ให้ดัดปลายมันงอนะครับผมเดี๋ยวผมดัดให้ดูนะ ฮึบเนี่ยดัดแบบนี้เลย เนี่ยมันก็จะงอๆอย่างเงี้ยเดี๋ยวเอาให้มันงอกว่านี้อีกนิดหนึ่งนะครับท่านผู้ชม มันงอกว่านี้อีกนิดหนึ่ง ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมประมาณนี้นะครับ แล้วสังเกตดูมันจะมีข้างในเนี่ยมันจะมีปุ่มที่มันกดได้ครับตรงเนี้ย นั่นแหละ แล้วเราก็เอาไอ้ตัวเนี้ยงออย่างเงี้ย เสียบเข้าไปนะครับแบบนี้ เข้าไปลึกๆนะครับผมเพราะว่ากุญแจนี่มันลึก ถ้ามันยังสั้นนะครับคลีตัวนี้ออกนะครับนี่คลีแบบนี้ออก แล้วก็เสียบเข้าไปเลยนะครับผมให้สุดนะครับแล้วก็เขี่ยหานะครับผม จะลองเขี่ยหาดูนะ นั่นไงหลุดแล้วเห็นไหมท่านผู้ชมเอาใหม่เอาใหม่ นี่ มันจะมีปุ่มตรงเนี้ยที่มัน สามารถ กดลงไปข้างล่างอย่างเงี้ยได้อะเนี่ย นี่แหละแล้วก็เสียบ เข้าไปเลยครับตรงๆแบบนี้ เสียบเข้าไปตรงๆปึ๊บ ดันเข้าไปให้สุดเลยครับผมเข้าไปให้สุดข้างบนเนี่ยแล้วก็ให้มันเป็นอิสระที่สุดนะ เข้าไปปึ๊บ สุดแล้วใช่ไหมเราก็เคลียร์หานะครับผมเนี่ยเคลียร์หามันก็จะมีปุ่มอยู่อันเดียว แล้วก็เคลียร์ นั่นเรียบร้อยครับท่านผู้ชมแค่นี้เราก็สามารถเข้าบ้านได้แล้วด้วยคลิปหนีบกระดาษนั่นเองนะครับท่านผู้ชมดู โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับทำอะไรต่อดันดีไม่มีอะไรทำแล้วดู คลิปหนีบกระดาษนะครับตัวนี้เอาแบบแข็งๆนิดนึงถ้าอ่อนมามัน กุญแจบางอันนะครับผมแบบอ่อนมันใช้ได้นะครับผมเพราะว่าเจ้าตัวข้างในเนี่ย มันจะนิ่มนะครับผมอันนั้นนะมันสามารถใช้ได้นะถ้าเป็นคลิปหนีบกระดาษที่มันอ่อนแต่ถ้าแข็งๆขึ้นมานะครับผมแบบ ทนกว่านี้ขึ้นมาหน่อยนะครับแต่ว่าเป็นรูแบบนี้นะครับ ก็ให้ใช้คลิปหนีบกระดาษที่แข็งๆขึ้นมาหน่อยนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าเวลาเราดัดมันจะได้ไม่งอไม่ได้ไม่เบี้ยวนะครับท่านผู้ชม มันจะได้มีแรง ปลดล็อกนะครับท่านผู้ชมนะครับท่านผู้ชมเอาเป็นว่าใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับท่านผู้ชมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับท่านผู้ชม สวัสดีครับ